ไม่ทัน
เวลาพูดคำหน้าแอปแอปแบลด้วยครับ
นะ
อือฮึ
ต้องวาดไหมคะอาจารย์
ทำทำเลยครับ
โอ้โห แล้วหนูก็เก่งศิลปะเหลือเกิน อาจารย์มาถ่ายข้างหน้าหนูสิ อาจารย์มาถ่ายก้นหนูอะ อ๋อ เห็นไหมคะ จะมีเสียงด้วยนะคะ เรากดสีอะไรเราก็จะมีเสียงสีนั้นออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เด็กจะได้คำศัพท์ด้วยนะคะ อ่า ครูจะวาดง่ายๆนะคะ
โอ้โห
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ อ่า มีนกบินด้วย
อ๋อ ก็บอกว่าเป็นนกก็ได้
<laughs> เดี๋ยวคนอื่นดูไม่ออก <laughs> โอเคนะคะ
ขอบคุณคร
ค่ะ ขัอบคุณค่
บ
กุก
ะ